สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการรอบรู้อาเซียนนะครับเป็นประจำนะครับพบกับผมพัชระปัญญายงและทีมงานนะครับรายการที่พาท่านผู้ชมนั้นรู้จักกับบุคคลในหลากหลายแวดวงนะครับนักวิเคราะห์นักการเมืองนักวิชาการและนักธุรกิจในภาคของเอกชนเนี่ยนะครับก่อนที่เราจะมีการเปิดเสรีประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในไม่ช้านี้นะครับและวันนี้เราจะมาเปรียบเทียบกันนะครับว่าระหว่างในส่วนของ EU ที่มีการก่อตั้งไปแล้วกับ AEC ที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับมันเหมือนและแตกต่างอย่างไร สหภาพยุโรปหรือ EU ซึ่งมีสมาชิกถึง 28 ประเทศ ถือเป็นแม่แบบของการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจ ทั้งในเชิงความแข็งแกร่งในภูมิภาคทำให้มีบทบาทที่เพิ่มขึ้นในระบบเศรษฐกิจโลก จนกระทั่งประสบปัญหาวิกฤตหนี้ในปัจจุบัน ซึ่งทำให้เศรษฐกิจทั้งภูมิภาคถดถอยแบบกราวรูด ขณะที่สกุลเงินยูโรตกเป็นจำเลยของสังคม ที่ถูกมองว่าการใช้ระบบเงินสกุลเดียว เป็นสาเหตุสำคัญของวิกฤตในครั้งนี้ แม้ภูมิภาคอาเซียนหรือวิถีอาเซียนจะมีบริบทที่ต่างจากสหภาพยุโรป ตั้งแต่รูปแบบการรวมตัว ซึ่งสหภาพยุโรปมีลักษณะค่อนข้างบังคับ ในขณะที่อาเซียนอาศัยความร่วมมือเป็นหลัก ผลที่ตามมาก็คือความรวดเร็วในการดำเนินการที่แตกต่างกัน สหภาพยุโรปมีอำนาจในการตัดสินใจแทนประเทศสมาชิก ซึ่งส่งผลให้เกิดความเป็นเอกภาพระหว่างสมาชิกด้วยกัน และสามารถขับเคลื่อนองค์กรไปได้อย่างสะดวกรวดเร็ว ขณะที่โครงสร้างการทำงานของอาเซียน แต่ละประเทศมีฐานะเท่าเทียมกัน และทรงไว้ซึ่งอำนาจอธิปไตย การตัดสินใจและการขับเคลื่อนองค์กรจึงเป็นไปได้ช้า แต่แนวคิดเรื่องการใช้สกุลเงินเดียวเกิดขึ้นมาหลายทศวรรษแล้ว ดังนั้นจึงไม่แปลกหากการใช้เงินสกุลเดียวในอาเซียน อาจจะไม่เกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้ หรือในที่สุดอาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็เป็นได้ หลังจากได้รับบทเรียนจากวิกฤต EU ช่วงหน้าจะมาพูดคุยกับแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านนะครับ จากนักวิชาการทางด้านของแบงก์ชาติเองก็ดี หรือนักวิชาการในส่วนของภาคธนาคารเอกชนเองก็ดี จะมีมุมมองอย่างไรในส่วนของ AEC กับ EU เหมือนและแตกต่างอย่างไร ช่วงนี้พักสักครู่ครับ เรามีความกังวลอะไรไหมครับ ในส่วนของการรวมตัว AEC ในรอบนี้
แทนที่จะเอาเงินออมเราไปให้ประเทศอื่นทำไมไม่ใช้ในแถวนี้ให้เกิดประโยชน์ก่อน
ถ้าลูกค้า เข้าใจศักยภาพไปลงทุนแล้วต้องการสนใจจะทำอะไรต่างๆเนี่ยในโจทย์ของแบงก์ก็คือว่าเราพร้อมที่จะ support เขาทุก
กลับเข้าสู่รายการรอบรู้อาเซียนนะครับ ช่วงนี้เราจะมาพูดคุยกับแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่าน ท่านแรกครับมาจากในส่วนของศูนย์วิจัยกสิกรไทย และอีกหนึ่งท่านครับนักวิชาการจากทางด้านของธนาคารแห่งประเทศไทยไปรับชมครับ สวัสดีทั้งสองท่านครับ ขออนุญาตถามทางแบงค์ชาติก่อนนะฮะ
ครับ
เรามีความกังวลอะไรไหมครับ ในส่วนของการรวมตัว AEC ในรอบนี้
อ๋อที่จริงไม่น่าจะกังวลนะครับเพราะ AEC เนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นวันสองวันเราทำมาหลายสิบปีแล้ว
ครับ ครับ ครับผม
ตั้งแต่การรวมการค้าต่างๆฉะนั้นการรวม AEC กลับน่าจะเป็นโอกาสที่ดีที่ทางหมู่อาเซียนจะทำอะไรร่วมกันมากกว่าฉะนั้นผมคิดว่าอย่าคิดเป็นกังวลดีกว่า
ครับผม ไม่ได้เริ่มปี 56 ที่ไปจบปี 58 จริงๆคุยกันมานานแล้ว
ไม่อะครับ คุยกันมานานมาก
แต่เพียงแค่ว่ามีตัวอย่างการรวมตัวของกลุ่มสหภาพยุโรป แล้วมีปัญหาเกิดขึ้นในเรื่องของหนี้สาธารณะ
ครับ
ตรงนี้แบงค์ชาติมองยังไงฮะว่าเราจะไปซ้ำรอยมีโอกาสซ้ำรอยไหม
ยุโรปมันต้องเข้าใจว่า EU
ครับ
กับอาเซียนต่างกัน ยุโรปในการรวมตัวของเขาเขาสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองคือต้องแก้กฎหมายแก้เอกภาพอะไรบางอย่างคือสูญเสีย
ครับ
ความเป็นประเทศไประดับหนึ่ง อาเซียนความเป็นประเทศยังคงอยู่
ยังคงอยู่นะฮะ
ทุกรัฐบาลก็มีอิสระเสรีภาพในการทำอะไรของ
ยังมีอธิปไตยเหมือนเดิมในการบริหารจัดการ
ตัวเอง เพียงแต่ว่าจะทำอะไรก็เหลือบดูประเทศข้างๆหน่อยเข้าไปยังไงบ้าง ของเราก็ยังเป็นการรวมแบบ การค้าการทำแบบพี่ๆน้องๆกันอยู่
ครับ ดร.ชาวแล้วครับทางศูนย์วิจัยกสิกรไทยเองมีการทำวิจัยในจุดนี้ไหมฮะเทียบกันไหมครับระหว่าง EU กับ AEC
คือจริงๆแล้วผมคิดว่า EU เนี่ยกับ AEC เนี่ยต่างกันหลายประเด็นครับ
ครับ
ประเด็นหลักเริ่มต้นเนี่ยก็คือโครงสร้างของสมาชิกระดับของเศรษฐกิจก็ต่างกัน
ครับ
EU เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว
ครับผม
มีรายได้ต่อหัวเนี่ยผมคิดว่าประมาณ 8-9 เท่าของอาเซียนนะครับ ถ้าดูสมาชิกอาเซียน 10 ประเทศเนี่ยหลายประเทศเนี่ยเป็นประเทศที่เพิ่งจะเปิดประเทศ
ครับ
นะครับจุดเริ่มต้นก็จะต่างกันมาก ฉะนั้นเป้าหมายในการรวมตัวทางเศรษฐกิจเนี่ยผมคาดว่าเขามีความคาดหวังไม่เหมือนกันครับ
ครับผม Income per capita ต่างกันอย่างนี้จะเป็นปัญหาในการรวมตัว AEC ไหมครับ
ไม่ครับ คือแต่ต้องเข้าใจว่าพอเขา แต่ละคนมารวมกันเนี่ยคือแต่ละคนคงมีโจทย์ในใจแล้วว่าต้องการจะได้อะไรจากการรวมตัวนั้น
ครับผม
นะครับ ประเทศที่แต่เดิมเคยปิดประเทศมานาน อาจจะคาดหวังว่าหลังรวมตัวแล้วเนี่ยการลงทุนจะหลั่งไหลเข้ามา ต้องการที่จะ เติบโตมีโอกาสทางเศรษฐกิจพัฒนากับเขาบ้าง
ครับผม
ผมว่าโจทย์จะเป็นประมาณนั้น ฉะนั้นทุกคนก็พยายามจะส่งเสริมการลงทุนส่งเสริมการค้า
ซึ่ง AEC ในปี 58 คุณบริษัทและแบงก์ชาติเตรียมพร้อมอย่างไรฮะในเรื่องของ Fund Flow
ที่จริงต้องยอมรับว่า ไอการ capital flow เนี่ยหรือการเงินทุนเคลื่อนย้ายเนี่ยทั่วโลกมันเชื่อมกันมานานแล้ว
ครับ ครับ
ทีนี้ ที่ในกลุ่มอาเซียนเองเนี่ยก็อาจจะเปิดให้เป็นระหว่างอาเซียนได้ง่ายเข้า
อืม
ระดับหนึ่งที่เป็นแนวคิดของอาเซียนในปัจจุบันเนี่ยอาเซียนได้เอาเงินลงทุน แต่ประเทศก็มีเงินออมใช่ไหมครับตอนนี้ก็ไปลงทุนอังกฤษลงทุนต่างประเทศมา
ครับผม
ที่แนวคิดของอาเซียนว่าถ้าเกิดเรารวมตัวกันเหนียวแน่นเนี่ยแต่ที่เงินพวกนี้จะไหลไปยุโรป
ครับ
ทำไมไม่วนอยู่ในอาเซียนพวกนี้ อันนี้เป็นจุดหมายหนึ่งของการที่จะให้เงินทุนเคลื่อนย้ายในอาเซียนเพื่อพวกอาเซียนด้วยกันฉะนั้น
ครับ
fund flow ของอาเซียนก็จะเน้นในภูมิภาค
ครับผม
แทนที่จะเอาเงินออมเราไปให้ประเทศอื่น
อืม
ทำไมไม่ใช้ในแถวนี้ให้เกิดประโยชน์ก่อน
ดร.ชาวครับมองถึงในกลุ่มของ Finance Sector เป็นยังไงฮะเราพร้อมขนาดไหนที่จะเปิดเสรีประชาคมเศรษฐกิจ
คือผมคิดว่าในมุมในทางปฏิบัตินะครับภาคการเงินหรือบริการทางการเงินเนี่ย ตามหลังคือหมายความว่าในภาคธุรกิจจริงเนี่ยเขาก้าวไปลงทุนเขาก้าวไปทำการค้า
ครับ
service ทางการเงินก็ก้าวตามไป
อืม
นะครับอันนี้ถ้าสมมุติว่าขนาดของธุรกิจในประเทศเหล่านั้นบางทีมันยังเล็กอยู่นะครับ
อืม
อาจจะยังไม่คุ้มทุนที่จะไปเปิดสาขาเองหรือไปทำอะไรตรงนั้นก็จะมีรูปแบบการบริการในลักษณะว่ามี
ที่จะไปลงทุน สาขา ครับ
Partnership Bank ซึ่งเราเซ็นสัญญากับประเทศธนาคารในท้องถิ่นนั้นดูแลลูกค้าที่ไปทำธุรกิจที่นั่นครับฉะนั้นผมว่าก็ไม่ต่างกันกับที่ลูกค้า
ครับ อืม ครับ
จะยังไงก็คือแบงค์ที่ดีที่สุดใน local bank ตรงนั้นอยู่แล้วครับ
อืม
ฉะนั้นประเด็นในเรื่องคุณภาพบริการนั้นไม่มีปัญหาอะไรเพียงแต่ว่ามันมีการเชื่อมต่อที่ชัดเจนว่า
ครับ
ใน local bank ตรงนั้นเนี่ยอีกฝั่งหนึ่งเขาก็เป็นลูกค้าแบงค์ในท้องถิ่นของไทยอยู่ด้วย
ครับ
ฉะนั้นมันก็น่าจะง่ายขึ้น
ช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อนะครับถึงโอกาสนะฮะว่าจะมีโอกาสอะไรในเรื่องของการลงทุนรวมไปถึงนะครับภาค real sector ไหนนะที่เราโดดเด่นอยู่และยังเหนือกว่าเขารวมไปถึงครับสกุลเดียวจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ช่วงนี้พักสักครู่ครับ ถ้าให้เทียบกันล่ะครับว่าความแข็งแกร่งในเรื่องของ financial sector อันไหนอยู่อันดับเท่าไหร่อันไหนเหนืออันไหนด้อยครับ
แต่ละประเทศอาจจะมีประเด็นในเรื่องของทรัพยากรพื้นฐานไม่เหมือนกัน
ครับผม
ความสามารถในการเป็นฐานการผลิตเพื่อการส่งออกอาจจะแตกต่างกัน
พูดถึงในส่วนของสกุลเงินเดียว
ผมว่าในอาเซียนคงไม่ต้องพูดถึงอย่างน้อยชั่วชีวิตผม
พูดคุยกันต่อกับแขกรับเชิญของเรานะครับว่าในส่วนของ EU นะฮะมีข้อดีข้อเสียอย่างไร แล้ว AEC ที่กำลังมีการก่อตั้งขึ้น นั้นจะมีข้อดีข้อเสียอย่างไร และความเหมือนความแตกต่างเป็นอย่างไร ไปรับชมครับ แล้วถ้าให้เทียบกันล่ะครับว่าความแข็งแกร่งในเรื่องของ financial sector หรือภาคสถาบันการเงินเองเนี่ยนะครับคุณปริศารฮะแต่ละประเทศทั้ง10ประเทศ อันไหนอยู่อันดับเท่าไหร่อันไหนเหนืออันไหนด้อยครับ
คิดว่าแบ่งเป็นกลุ่มดีกว่า
ได้ครับ
นะครับ10ประเทศอาเซียนนี่ก็ต้องเข้าใจว่ามีพี่ใหญ่5ประเทศ ไทยอินโดมาเลฟิลิปปินส์สิงคโปร์
เล ใช่ครับ
และมีประเทศน้องใหม่ซึ่งเขากำลังพยายามตามเราอยู่
ครับ
ฉะนั้นเวลาเราทำเสรีทางการเงินหรือพูดทางการเงินเนี่ยกลุ่มแรกก็จะไปก่อน จะวางรากฐานให้กับกลุ่มหลัง
ครับ
ส่วนกลุ่มหลังเนี่ยก็เราก็ไม่ทิ้งกัน
ครับ
5กลุ่มแรกนี่ก็จะช่วยกลุ่มหลังในการขยับฐานะขึ้นมาซึ่งเราหวังว่าอีกใน 10-20 ปีเนี่ยพอระดับใกล้กันคราวนี้จะคุยกันง่ายขึ้นตอนนี้อาจจะเป็นแรกๆก็5ประเทศแรกก็เร็วหน่อยอีก 5ประเทศหลังลาวเขมรกัมพูชาพวกนี้ก็อีกหน่อยก็จะตามทัน
ครับผม ดร.ชาวครับแต่ละประเทศมีจุดเด่นที่แตกต่างกันไปถ้าพูดถึง sector เด่นๆของแต่ละประเทศเนี่ย แต่ละประเทศมีอะไรกันบ้าง
คือ ในภาพรวมนะครับผมขอโฟกัสกลุ่มที่เป็น 5 ที่มีระดับการพัฒนาด้อยลงมานิดหนึ่งนะครับ
ครับผม
แล้วอย่าง CLMV ซึ่งอยู่ใกล้ใกล้บ้านเราเนี่ย ประเทศเหล่านี้เนี่ยโดย basic แล้วเนี่ยต้องการสินค้าพื้นฐานนะครับเขาเพิ่งเปิดประเทศฉะนั้นในกลุ่มหนึ่งซึ่งเขาต้องสั่งซื้อจากไทยและด้วยความได้เปรียบในด้านภูมิศาสตร์เนี่ยกลุ่มในเรื่องสินค้าจำเป็นในเรื่องเกี่ยวกับวัสดุก่อสร้าง
ครับ ครับ
ในเรื่องเกี่ยวกับพลังงานที่เขาต้องใช้เนี่ยนะครับผมว่าอันนี้เรา supply ให้เขาได้นะครับซึ่งสินค้าจากไทยเนี่ยถือว่าเป็นสินค้าคุณภาพเป็นพรีเมียมดีกว่าสินค้าที่มาจากประเทศอื่นแม้ว่าราคาของเราจะแพงกว่า
เราได้เปรียบ ครับ
ในกลุ่มนี้ผมว่าโดย trading เนี่ยเราได้ประโยชน์ทางการค้า
ดุลการค้าเราเกินอยู่
ครับได้ตรงนั้นนะครับแต่นี้ในฝั่งการลงทุนนั้นอีกประเด็นหนึ่ง
นะฮะ ครับ
ในฝั่งที่เราจะข้ามไปลงทุนในประเทศเหล่านั้นเนี่ย ประเทศเหล่านี้มีลักษณะ เบื้องต้นคล้ายกันก็ตรงที่ว่ามีแรงงานที่มีราคาถูก
ครับ
นะครับแต่ละประเทศอาจจะมีประเด็นในเรื่องของทรัพยากรพื้นฐานไม่เหมือนกัน
ครับผม
ความสามารถในการเป็นฐานการผลิตเพื่อการส่งออกอาจจะแตกต่างกันนะครับฉะนั้น ไปแต่ละประเทศแต่ละที่เนี่ยก็คงจะต้องอยู่ที่ว่าเราไปเพื่อ trading เพื่อเอาของไปขายเขาหรือเพื่อที่จะลงทุน ถ้าประเทศอย่างบรูไนหรืออย่างมาเลเซียหรือสิงคโปร์เป็นประเทศที่ระดับรายได้สูงกว่าไทย
ครับ
ผมว่าของที่ไปขายเนี่ยเขาสามารถซื้อได้อยู่แล้วแต่นี้มันโจทย์คือว่าเราจะทำสินค้าอย่างไรอันนี้เป็นอีกแบบหนึ่งโจทย์จะยากขึ้นจะเป็นอีกลักษณะ
ครับผม พูดถึงในส่วนของสกุลเงินเดียวนะครับมีโอกาสมากน้อยขนาดไหนคุณปริศาลครับที่จะไปใช้ EU เหมือนที่ EU เคยเกิด
ผมว่าในอาเซียนคงไม่ต้องพูดถึงอย่างน้อยชั่วชีวิตผม อย่างที่เรียนให้ทราบถ้าเกิดสกุลเงินอย่างที่เราคุยตั้งต้น
นะฮะ ครับผม
ก็คืออาเซียนเนี่ยต้องทิ้งความเป็นของตัวเองเพื่อใช้เงินสกุลเดียวกัน
อืม
ซึ่งหลังจากที่เกิดวิกฤตยุโรปแล้วผมว่าเรื่องสกุลเดียวกันแม้แต่ประเทศที่เคยคิดอยู่คงเลิกคิดไปสักพักหนึ่ง
คงเลิกคิดไปแล้วใช่ไหมฮะ
ฉะนั้นการที่เอาสกุลเดียวกันอย่างน้อยคุณก็ต้องมีสูญเสียอิสรภาพในการทำการคลังซึ่งอันเนี้ยผมว่าอาเซียนไม่ได้มีจุดหมายอันนั้นอาเซียนหลักการคือยังเป็นคงเอกภาพของตัวเองอยู่
ครับ อืม ครับผม
แล้วก็ค่อยจับมือกันแล้วก็ขยายความสัมพันธ์ออกไปตราบใดที่เรายังเป็น
อืม
ดูแลการคลังการเงินของเราเอง
ครับผม
เพียงแต่เราใช้ประโยชน์ร่วมกันในสิ่งที่เราแชร์กันได้
จนถึงวันนี้นะฮะเราดำเนินงานมาได้สักกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับถึงความพร้อมในการที่จะเปิดเสรีประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน
ว่าที่เหลือก็คงเป็นด้านตลาดทุนไปเยอะแล้วคงเหลือด้านภาคการเงินนะที่พื้นฐานไปเรียบร้อยแล้วเพียงแต่ว่าเราจะเปิดกันเมื่อไหร่
ใช่ครับ อืม ครับผม
ส่วนภาคการค้ารู้สึก ภาษีอะไรคุยกันไปนานแล้ว
ครับ
ก็จะว่าพอเกิดที่อาเซียนจริงๆเนี่ยก็เป็นแค่การที่แบบเปิดตัวอย่างแบบเป็นสมบูรณ์แบบ
อย่างเป็นทางการนะฮะ
อาจจะพูดถึงประเด็นเรื่องแรงงานว่าจะโยกย้ายยังไงมากขึ้นแต่ก็เหลือเรื่องการเงินอันเดียวแต่ผมว่ามันก็ไปกันเยอะแล้วครับคุยกันมาเยอะแล้ว
อืม ครับ อืม ครับผมดร.ชาวครับมองในภาพรวมแล้วสักกี่เปอร์เซ็นต์ฮะความพร้อมของเราในปัจจุบัน
น่าจะ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์มั้งครับโดยประมาณนะครับ
อ่า ยังมีแกลบอยู่นะฮะ
ก็อย่างที่คุณปริสันเรียนครับก็เป็นภาคการเงินภาคบริการ
ครับ
นะครับผมว่าแต่จริงๆแล้วผมมองว่านั้นเป็นธรรมชาตินะครับ
อืม
ก็คือประเทศเหล่านี้เนี่ยมีรายได้ต่อหัวไม่มากนัก
ครับ
เมื่อรวมกันอย่างแรกก็ต้องค้าขายกันก่อนลงทุนกันก่อนเสร็จแล้วประเด็นที่เป็นผลประโยชน์กันเนี่ยต้องใช้เวลาในการเจรจากัน
อืม อืม
นะครับ
ยังมีอุปสรรคอะไรอีกไหมฮะที่ดร.ชาวกังวลหรือยังมองเห็นอยู่
อย่างที่เรียนครับผมว่าอุปสรรคเป็นเรื่องสาธารณูปโภคพื้นฐานเรื่องกฎหมายซึ่งบางทีเนี่ยไม่แน่นอนนะครับกฎหมายที่ใช้ในท้องถิ่นเวลาพ่อค้าไทยไปติดต่อธุรกิจในท้องถิ่นกับที่รัฐบาลกลางบางประเทศประกาศเนี่ยอาจจะไม่ตรงกัน
อืม ครับ ครับ
หรือกฎหมายนั้นไม่ชัดเจนไม่ confirm ไม่ได้หรือปรับเปลี่ยนอะไรอย่างนี้อันนี้ก็เป็นประเด็นแต่อันนี้มันก็เกิดขึ้นจากระดับของการพัฒนาผมว่าประเทศก็คงต้องค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆปรับกันไปส่วนนี้ครับ
อืม ครับ จาก private sector ของเราอาจจะไปคุยกับทางด้าน government ของเขาหรือ G ของเราก็จะไปคุยกับ G ของเขาด้วย
ครับ
อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่การเจรจาต่อไป
ใช่ครับ
ต้องติดตามนะครับว่าอนาคตนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับในจุดนี้นะครับต้องขอบคุณแขกรับเชิญของเราเป็นอย่างมากนะครับที่ให้เกียรติกับรายการนะครับกับทางด้านของดร.ชาวเก่งชนครับกรรมการผู้จัดการศูนย์วิจัยกสิกรไทยและคุณปริสันจันหอมครับผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายเศรษฐกิจระหว่างประเทศธนาคารแห่งประเทศไทยครับขอบคุณทั้งสองท่านครับ และนี่คือทั้งหมดของสัปดาห์นี้นะครับพบกันเป็นประจำทุกวันพุธเวลา 12:40 น.จนถึง 13 น.นะครับทางททบ 5 แห่งนี้วันนี้ผมพัชระและทีมงานลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
แนวนโยบายยุทธศาสตร์การทำงานของท่านในการบริหารงานมีหลักการยังไงบ้างคะ
บางผู้ประกอบการไทยส่วนใหญ่มักจะเวลาไปต่างประเทศมักจะไม่จับมือกัน ต้องทำให้เป็นบุคลากรที่รู้รอบ 360 องศา